เคสารครับมาเลย ผู้กำกับของเราครับผมสวัสดีครับ ท่านต่อไปนะครับขอเสียงดังต้อนรับแม็กจอนครับ ขอเสียงดังต้อนรับนัทนัทสิริด้วย ผมกันชัยวัฒน์ครับท่านต่อไปครับเรียนเชิญครับ เอาละฮะก็ยังมีทีมนักแสดงอีกหลายท่านนะครับ ที่จะร่วมพูดคุยกับพวกเราครับเรียนเชิญน้องป้อนครับเชิญครับน้องป้อนครับ ท่านต่อไปครับน้องพักครับผมเรียนเชิญครับ ทีมนักแสดงหลายท่านมานะครับพี่เกดครับเรียนเชิญครับพี่เกดครับ เรียนเชิญพี่เกดได้เลยครับ พี่เกดมาด้วยนี่ ท่านต่อไปครับพี่โยเย่เชิญคุณสเตทได้นะครับ น้องเรย่าครับมาเลยท่านต่อไปครับ ท่านต่อไปครับน้องปลายฟ้าครับ น้องปิ๊กครับผมเรียนเชิญครับ คุณเควินครับเรียนเชิญครับ น้องยูฟ่าครับ มาด้วยครับและปิดท้ายด้วยโบอิ้งครับเรียนเชิญคุณเตะได้เลยครับโบอิ้งครับ เอาละเดี๋ยวเราเชิญผู้กำกับนั่งพูดคุยกันนิดนึงครับแล้วก็ น้องๆทีมนักแสดงครับนั่งกันเดี๋ยว
คุณก็แย่ครับผมว่า
ไม่เป็นไรเชิญผู้กำกับนั่งก่อนเลยนะครับ
เอาละ